คนที่เลิกได้เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ขี่รถผ่านบ้านใครเขาไม่มองหน้าไม่มีคนนั่งกินอยู่ก็ไม่เคยเรียกพี่น้องก็ไม่ทักเดี๋ยวนี้ไปทางไหนมีแต่คนเอื้อนคนทักเขาภูมิใจตอนนี้คือถ้าท่านไม่ให้ความสําคัญหรือท่านไม่เมตตาต่อชุมชนนะผมว่าก็ลําบากขึ้นนะฮะชุมชนคงคงอยู่ไม่เป็นสุขฮนะ วัดพระแท่นศิลาอารก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางเรื่องของด้านวัฒนธรรม3วัฒนธรรมคือล้านนาด้านช้างและสุโขทยัยจังหวัดตระดิษนั้นเป็นจังหวัดเดียวที่ไม่มีหลักเมืองคือใช้พระแท่นศิลาอาจเป็นหลักใจแล้วก็เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมก็จึงเป็นสิ่งอีกสําคัญหนึ่งที่ว่าเป็นตัวหล่อเลี้ยงหรือเชื่อมต่อให้เกิดความสมัคคีและก็ด้าน3ด้านก็คือบวรรังบ้านวัดราชการและโรงเรียน ทุกปีวัดก็จะมีกองทุนและก็กิจกรรมต่างๆที่ทางวัดบินทบาทอย่างช่วงงานน้ำมศการรวัฒนเราก็จะมีเรื่องของอาหารเรื่องข้าวสารอาหารแห้งก็จะไปให้ก็คือโรงเรียนบ้างที่เรียนจําบ้างของผู้ต่วยติดเตียงบ้างสิ่งที่สําคัญคือญาติโยมได้มาเลือกมาให้เนาะเราเป็นสะพานโครงการที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโครงการสนะสงเคราะห์เนาะที่ว่าเยี่ยมผู้ป่วยหรือว่าในช่วงโดยเฉพาะช่วงโควิดเนาะ ทุกคนเขาเรียกว่าไม่เคยลำบากไม่เคยตกงานก็ตกงานไม่เคยลำบากไม่เคยอดก็อดเรามีอง์การที่จะแบ่งปันเราก็ถืออง์การตรงนี้เลยมีการแจกถุงยางชีพเยี่ยมบ้านคนป่วยคนไข้ติดเตียงแล้วก็คนทั่วไปเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นทุกขไม่เห็นธรรมพุทธเจ้าตรัสไว้เห็นทุกจึงเห็นธรรม ก็ท่านเจ้าคุณจะมีงานมีการออกเยี่ยมออกดูช่วยมีข้าวมียามีอาหาราป้าก็เป็นอสมีก็ต้องไปกับเจ้าคุณด้วยไงพอรู้ว่าตรงไหนที่เกิดความเดือดร้อนเราก็จะพาไปตรงนั้นมีผู้พิการมีผู้ติดเตียงมีผู้ป่วยเรื้อรังอย่างหลายๆคนที่เคยทําบุญที่วัดเป็นประจำเนี่ยแล้วพออายุมากขึ้นมาไม่ไหวท่านเจ้าคุณก็จะไปเยี่ยม คนไหนต้องการไม่มีปัจจัยท่านเจ้าคุณก็ช่วยเหลือทางด้านปัจจัยบ้ากตามสมควรบางคนก็ไปผ่าตัดต้องการเลือดท่านเจ้าคุณก็ไปเชิญชวนผู้ที่มีความศรัทธานะครับได้บริจาคเลือดท่านเห็นสความสำคัญของการศึกษามีการจัดให้พระออกไปสอนเป็นครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนต่างๆ จัดค่ายคุณธรรมจริยธรรมค่ายธรรมะตั้งแต่ระดับประถมระดับมัธยมโตปวชปวศเด็กมหาวิทยาลัยก็มาใช้สถานที่นี้สําหรับจัดกิจกรรมค่ายธรรมะปัจจุบันเนี่ยเด็กเดินออกวัดก็พยายามหาวิธีหรือกิจกรรมให้เด็กเดินเข้าวัดอาตมามีโครงการโครงการหนึ่งที่ทํามาอย่างต่อนเนื่องก่อนเปิดเทอมเนี่ยของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พาน้องขึ้นดอยตามรอยพระเจ้าหลวง มนมาสการพระแท่นเพื่อก่อนศึกษาเพื่อ,อเป็นสเนสด็จมงคลเดิน13กิโลใช้ความเพียรใช้ันติใช้เรื่องของการเอื้อเฟือ้ออาตมาบอกเขาเดินในหมาลัยนะสี่ปีไกลกว่าที่เดินมาวัดแล้วก็สองข้างทางท,างที่เขาเดินมาเขาจะได้ศึกษาสองข้างทางนะมีอาชีพกันทั้งนั้นเป็นสารีตำรวจโรงพยาบาลแม้กระทั่งท้องนา จากปัญหา oh. ที่เกิดขึ้นเรื่องยาเสพติดเรื่องประชากรแฝงเรื่องรักเล็กขโมยน้อยแล้วก็จิตเวชท,ท่านเจ้าคุณกับส่วนราชการนะครับคิดกันแล้วก็ทางสาธารณอำเภอสาธารณจังหวัดว่ากลุ่มผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยเกิดจากการเสพยาเสพติดการติดเหล้าพอเสพนานๆปุ๊บทำให้สมองทําให้ความรู้สึกเนี่ยมันเปลี่ยนไปก็เลยตั้งเป็นศูนย์คือศูนย์บวรรัรกเดิมนั่นก็คือเป็นโรงเรียนเก่าก็เลยเอา โรงเรียนเป็นศูนย์บริวรรับให้ผู้ที่เขาผิดพลาดไปให้โอกาสให้เขามาฟื้นฟูแล้วก็พยายามหาชีพให้เขามาเรียนรู้แล้วให้ชุมชนได้ดูแลเขาด้วยแล้วเขาก็ต้องอร่วมมือกับเราด้วยจะช่วยเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ช่วยตัวเองเนี่ยมันก็ไปไม่รอดเรามีสถานที่ให้เรามีวิทยากรให้เรามีผู้ใหญ่ให้แล้วก็เราก็หาชีพให้คือเท่าที่เขา ทำได้ตามกําลังที่เขา,เามีความสามารถมีความสมัครใจอยากที่จะเลิกอยากที่จะหยุดก็เอามาเข้าศูนย์เอามาเปลี่ยนพฤติกรรมมีการฝึกวิ่งฝึกออกกำลังกายฝึกสมาธิฟังเทศให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเราก็มีความสุขได้ช่วยเขาบางคนเขาก็เดือดร้อนจริงๆเราก็ช่วยได้เราก็ดีใจไงอย่างเด็กคนติดยาเขาก็ถาม ผมก็อยากเลิกเพราะผมลูกผมโตแล้วก็บอกก็ดีแล้วเขาก็จะหางานให้ทำไงคือไม่ให้ว่างทำปุ๋ยหมักทำผักทำอิดบล็อกอิดประสานเขาก็เลิกได้จริงๆเดี๋ยวนี้เขาทํางานเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ขี่รถผ่านบ้านใครเขาไม่มองหน้าไม่มีคนนั่งกินอยู่ก็ไม่เคยเรียกพี่น้องก็ไม่ทักเดี๋ยวนี้ไปทางไหนมีแต่คนเอื้อนคนทักเขาภูมิใจตอนเนี้ ก็ไปเข้า uhm ศูนย์ครับพี่พูดเล่าก็ทําก็ว่าเขาหมอเมื่อไปรู้ตรวจเมื่อแล้วครับก็ทํางานเนี่ยเรื่อยไปกันแล้วเราไม่ต้องคิดเงี่ยเลิกกับเรื่องเลิกก็คิดไปเรื่อยทํางานไปเรื่อยผมเคือบอกเลิกได้ก็เลิกได้อาจารย์เมื่อเขาแล้วเรามีบางส่วนที่เขายังพึ่งตนเองไม่ได้ แล้วก็มีคณะของในส่วนของที่ว่าอำเภอก็ดีหรือทางผู้ที่เขามีจิตตาที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์กันให้เป็นสิ่งของหรือให้เป็นเรื่องของอาชีพให้เขาไปได้ไปทํางานเขาพยายามให้เขามาไม่ใช่ว่าไปแล้วไปเลยนะก <c oughs> ็กลับมาคอยมีคนประเมินมีคนวัดคนประเมินอย่างน้อยก็คือเดือนละครั้งหรือ3เดือนครั้งเอาธรรมะใส่ในหัวใจ แล้วให้เขาเลิกเขาละเขาทิ้งแล้วก็ไปประกอบสามาอาชีพให้เขาตาระหนักรู้ว่าชีวิตเราสั้นนะต้องรีบขวนขวายสร้างในสิ่งดีงามนะคนที่มีบุญมีวาสนาต่อกันเขาก็เลิกก็ละก็ทิ้งได้ถ้าเกิดท่านเจ้าคุณไม่คิดทําโครงการนี้ขึ้นมาคือถ้าท่านไม่ให้ความสําคัญหรือท่านไม่เมตตาต่อชุมชนนะผมว่าก็ลาบากขึ้นนะตู้บริจาคก็ถูกงัดขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะผู้ป่วยจิตเวชก็มากขึ้นชุมชนคงคงอยู่ไม่เป็นสุข หลักของการให้คือทานแล้วก็ศีลแล้วก็เรื่องของภาวนาแล้วก็สุดท้ายคือปัญญาถ้าเราไม่รู้จักให้เราไม่รู้จักรับมันก็ไม่มีประโยชน์้ามาให้เนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องรับเป็นนะถ้ารับไม่เป็นเขาก็ไม่ได้เพราะนั้นสิ่งที่เขาจะได้คือเขาต้องรับเป็นรับแล้วก็ไปใช้ให้เป็นผมคิดว่าท่านเจ้าคุณเนะี่ยยิ่งกว่าพระนักพัฒนาท่านพัฒนาทุกด้านนะ ด้านไม่ใช่เฉพาะวัตถุชีวิตจิตใจร่างกายหมดอะผมเรียกว่าสวรรค์ส่งมาโปรดชาวบ้านก็นแล้วกันนะมาช่วยเหลือทําให้สังคมได้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นแม่แบบของคนอื่นๆได้ทุกคนะนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคของพระหรือคราวาสนะสามารถที่จะยึดถือท่านเป็นต้นแบบได้เป็นอย่างดีเลยนั่นก็คือเรื่องของความมุ่งมัน่นขยันหมั่นเพียรไม่หยุดเหมือนกับไม่เหนื่อยอไม่เห็นแกนๆๆเน็ตแกเหนื่อย ตั้งแต่แกามาเนี่ยเราจะมีบุญตลอดช่วยกันไปทําบุญพาไปทําบุญมั่งคนเก่เนาะช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือทุกคนเลยอสมอก็ต้องไปวัดก็ต้องไปดูแลกันอยู่เนี่ยเป็นทั้งพระแล้วก็เป็นทั้งพ่อท่านมีแต่ความเมตตาท่านมีแต่ให้ตอนนี้ถ้าขาดท่านเจ้าคุณไปเนี่ยอุตรดิตถ์ผมว่างเงียบนะเป็นศูนย์รวมจิตใจที่แท้จริงนะสมกับที่ว่า เป็นวัดพระแทนศิลาอารพรรามหวงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถ้าเราไม่ทําเราไม่สร้างมันก็จะไม่เกิดถ้าเราคิดสร้างคิดทํามันก็เกิดจะมากน้อยก็ต้องเกิดประโยชน์ก็เช่นเดียวกันประโยชน์ที่เราทํามันจะมากน้อยก็เราทําแล้วต้องรัง้พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ